กันที่จังหวัดแพร่นะคะ ทางด้านของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบภาษีสรรพสามิตค่ะ ลงพื้นที่มาศึกษาและรับฟังความคิดเห็นกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่ค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแพร่ตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่นายอนุชานาคาสายประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตนะคะนำคณะกรรมาธิการลงพื้นที่เพื่อศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตโดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำข้าราชการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลโดยคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับกระบวนการผลิตและวิธีการดำเนินการของวิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแพร่ที่ประกอบอาชีพผลิตสุรากลั่นชุมชนจนประสบผลสำเร็จและเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตของผู้ประกอบการผลิตสุราในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
สำหรับสาระสำคัญร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตฉบับที่พุทธศักราชคือการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขออนุญาตผลิตสุราเพื่อการค้ามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ใช้ความต่อไปนี้แทนมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ผู้ใดประสงค์จะผลิตสุราเพื่อการค้าให้ยื่นคำขออนุญาตต่ออธิบดีและต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนด ด้านชมรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาสุราพื้นบ้านตำบลสะเอียบได้ยื่นข้อเสนอต่อคณะกรรมาธิการโดยขอแก้ไขเพิ่มเติมข้อความมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซึ่งที่ผ่านมาข้อดีของการผลิตสุรากลั่นชุมชนตำบลสะเอียบคือมีการส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพทุกปีมีมาตรฐานในการผลิตและปลอดภัยรัฐสามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น จากเรื่อง